สวัสดีครับ วันนี้จะพาทุกท่านไปรู้จักกับธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริม คือธาตุอาหารที่จำเป็นต่อพืช พืชต้องการปริมาณน้อย แต่จำเป็นต้องมีเพื่อสามารถเติบโต และทำกิจกรรมต่างๆ ได้เต็มที่ ความสำคัญของธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริม หนึ่ง ธาตุอาหารรองเสริม เกี่ยวข้องกับปฏิกิริยาเคมีที่สำคัญในพืช เกือบทุกปฏิกิริยา ถ้าเกิดการขาดธาตุอาหารรอง อาจส่งผลกับปริมาณและคุณภาพของผลผลิต สอง การขาดธาตุอาหารรองเสริมทำให้ภูมิต้านทานของพืชต่ำลง หรืออาจทำให้พืชถึงกับตายได้ สาม การขาดธาตุอาหารรองเสริม หรือมีธาตุอาหารรองเสริมน้อยเกินไป จะเป็นตัวจำกัดผลผลิต และ สี่ การเจริญเติบโตของพืชจะถูกกำจัดโดยการขาดแคลนสารอาหารที่มีอยู่ อย่างน้อยเมื่อปัจจัยจำกัดสารอาหารได้รับการแก้ไขเพิ่มเติม การเจริญเติบโตของพืชก็จะเพิ่มขึ้น สาเหตุการขาดธาตุอาหารรอง การเพาะปลูกพืชพันธุ์ที่มีผลผลิตสูง การดูดซึมก็สูงด้วย การเพาะปลูกนอกฤดูที่เข้มข้น การลดลงของปุ๋ยอินทรีย์ การดูดซึมต่ำ ปฏิสัมพันธ์ของดิน ดินหินปูน ธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริม คือธาตุอาหารที่จำเป็นต่อพืช พืชต้องการปริมาณน้อย แต่จำเป็นต้องมี เพื่อสามารถเติบโต และทำกิจกรรมต่างๆ ได้เต็มที่ ความสำคัญของธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริม คุณสมบัติ หนึ่ง เป็นสารละลาย ใช้ฉีดพ่นทางใบ เพื่อให้ธาตุอาหารแก่พืช ช่วยให้พืชสามารถดูดซึมไปใช้ได้ทันที ทำให้พืชได้รับธาตุอาหารมากขึ้นและเร็วขึ้น สอง อยู่ในรูปของคีเลต เป็นการรวมตัวทางเคมีของไอออนโลหะ จุลธาตุกับสารคีเลต โดยคีเลตช่วยป้องกันไม่ให้ธาตุอาหารแต่ละตัวทำปฏิกิริยากัน เพิ่มประสิทธิภาพในการละลายน้ำได้ทุกสภาวะ ธาตุอาหารคงอยู่ได้นาน และไม่เป็นอันตรายกับเนื้อเยื่อหรือรากพืช สินค้าคุณภาพเพื่อการเพิ่มผลผลิตที่แน่นอน ผลิตภัณฑ์คุณภาพชนิดฉีดทางใบ ธาตุอาหารรอง เสริมสร้างการเจริญเติบโต แมกนีเซียม เป็นองค์ประกอบของคลอโรฟิลล์ช่วยสังเคราะห์แสงให้พืชมีสีเขียวเข้ม ธาตุอาหารพืชซึ่งจำเป็นต้องได้รับเพื่อการเจริญเติบโตที่ดี เป็นสารสกัดจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช้ได้ดีกับพืชทุกชนิด ผลิตภัณฑ์คุณภาพ ชนิดฉีดทางใบ ประโยชน์ทางการเกษตร เป็นสารอาหารฉีดพ่นทางใบ ช่วยให้พืชดูดซึมไปใช้ได้ทันที ช่วยให้พืชผลิตสารไคติเนสได้มากขึ้น เพื่อให้พืชมีความต้านทานโรคที่เกิดจากเชื้อราและแบคทีเรีย กระตุ้นการแตกรากฝอยที่ยาวและแข็งแรง ช่วยให้ดูดซึมได้ดีขึ้น อุดมด้วยสารอาหารที่เป็นองค์ประกอบการผลิตกรดอะมิโน สร้างฮอร์โมนเร่งการเจริญเติบโต มีสารอาหารที่มีความจำเป็นต่อการสร้างเนื้อเยื่อและเปลือกที่แข็งแรง ช่วยให้พืชทนทานต่อสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลง